เมื่อวานอาจารย์ก็ได้อธิบายนะอธิบายธรรมะไปถึง นะอธิบายธรรมะไปถึง นะอธิบายธัมมจักกัปปวัตตนสูตรนะ เดี๋ยววันนี้เรามาอธิบายเพิ่มนะ เมื่อวานนี้ก็ได้อธิบายธัมมจักกัปปวัตตนสูตร นะ การ แสดงปฐมเทศนาครั้งแรกของพระพุทธเจ้า การเข็นกงล้อธรรมจักรของพระพุทธเจ้า เรียกว่าธัมมจักกัปปวัตตนสูตร พระไตรปิฎกเล่มที่สี่ข้อที่สิบสามอ้าวลองอ่านซ้ำทวนอีกทีหนึ่ง ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งกับพระปัญจวัคคีย์ว่าดูกระภิกษุทั้งหลายที่สุดสองอย่างนี้อันบรรพชิตไม่ควรเสพนะทางตรงสองด้าน ไม่ควรเสพมันเป็นทุกข์คือนะเพราะมันเป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งหมดทั้งมวล คือการประกอบ ตนให้พัวพันด้วยกามสุขในกามทั้งหลายกามสุขลิกะนุโยโค นะกามสุขลิกะนุโยคนั่นเองกามสุข นะสุขลิกะสุขลวงสุขหลอกสุขปลอม นะกามในชั่วหรือว่ากามในดีก็ตาม กามใน อบายมุขกามในกาม นี่คือกามในชั่ว แม้แต่กามในโลกธรรมนะ อย่างนี้เป็นต้นนะหรือกามในดีนะกามในอัตตา กามในดี นะนะไม่ว่าจะอบายมุขกาม โลกธรรมอัตตา กามในอะไรอะไรนะ กามคือการใคร่เสพ สุขลวงนี่แหละสุขลิกะในสิ่งใดสิ่งใดสิ่งใดก็ตามสิ่งชั่วหรือสิ่งดีก็ตาม ในโลกสิ่งใดๆก็ตามเนี่ย มันเป็นสุขลวงที่ทำให้เกิดทุกข์จริงขึ้น พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่านะสุขลวงสุขหลอกสุขปลอมนะมันลวงให้เรานั้นตกนรกลวงให้เรานั้นไปสู่ทุกข์จริง นี่แหละกามทั้งหลายทั้งหลายทั้งปวงเลยกามสุข ในกามทั้งหลายแปลว่าการใคร่เสพสุขลวง นะในทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งหลายนี้ไม่ว่าด้านชั่วด้านดี ทุกสิ่งทุกอย่างเลยเป็นธรรมอันเลว เป็นธรรมอันเลวเป็นการประพฤติอันเลวร้ายเลวร้ายเลวร้ายนำทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลมาให้ชีวิตนะ โดยสิพระพุทธเจ้าท่านใช้คำว่าอะไรนะ นะ ธรรมอันเลวนี่ท่านใช้คำว่าอะไร ฮะ อ๋อฮิโนฮิโน อ่าฮิโนฮินะ นะเป็นธรรมอันเลว นะ อ่า นะ มันเป็นธรรมอันเลว นะโอเคท่านใช้หิโนหินะ นะครับอันนี้ว่าคัมโม คัมโม อืมเป็นของไอ้ไอ้ชาวบ้านนะนะ นะเคหะนั่นนะคัมโมเคหะนะ คัมโม นะเป็นของชาวบ้าน เป็นของปุถุชนเนี่ย คัมโมโปถุ โปถุตโปถุชนิโก นะอะอนะอนาริโยไม่ใช่อริยะไม่ใช่อริยสัจสี่ไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ก็แปลว่าเป็นทางที่ทำให้ทุกข์ อนัตถสุนหิโต โย นะอันนี้ไม่ประกอบด้วยประโยชน์แปลว่ามันเป็นโทษเป็นทุกข์ นะ มันเป็นโทษเป็นทุกข์นะ มันเป็นโทษเป็นทุกข์ อันนี้มันเป็นโทษเป็นทุกข์ มันไม่มีประโยชน์มันมีแต่โทษแต่ทุกข์ นี่ก็ท่านอธิบายอันนี้นี่ก็หมายความว่าเป็นไง กามสุขลิกะทั้งหลาย ทั้งกามในชั่วทั้งกามในดี กามในชั่วกามในดีคือสุขลวงสุขหลอกที่ได้ชั่วสมใจที่ได้ดีสมใจมีวิบากร้ายไหม มีวิบากร้าย เป็นวิบากร้ายนี่ท่านอธิบายว่านี่คือวิบากร้าย เป็นวิบากร้ายทั้งหมดทั้งมวล เป็นธรรมอันเลวแปลว่าเลวร้ายนำสิ่งเลวร้ายทั้งหมดทั้งมวลมาให้ชีวิตเป็นธรรมอันเลว มันเลวร้ายมันนำสิ่งเลวร้ายความเดือดร้อนความทุกข์ทรมานทั้งหมดทั้งมวลมาให้ชีวิตเป็นของชาวบ้านคือ ผู้ที่ไม่ได้ศึกษา ธรรมะเป็นของปุถุชนชนผู้หนาด้วยกิเลสหนาด้วยความ ทุกข์ มันหนาด้วยกิเลสมันหนาด้วยความหนักความทุกข์นั่นแหละหนาด้วยความทุกข์ความหนักมันก็จะหนาไปเรื่อยๆมันจะหนักจะหนาไปเรื่อยๆปุถุชนแปลว่าหนักไปเรื่อยๆหนาไปเรื่อยๆหนาด้วยกิเลสหนาด้วยทุกข์หนาด้วยโง่หนาด้วยชั่วหนาด้วยบ้า หนาด้วยความ ไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวงนั่นแหละ นะ ความเลวร้ายทั้งหลายทั้งปวง นี่ท่านอธิบาย วิบากกรรมนะอัตถิสุขตาทุกขตานังกัมมานังพลังวิปากโก ผลวิบากของกรรมที่ทำดีทำชั่วแล้วมีอยู่เนี่ย ผลวิบากกรรมของการเสพกิเลสหรือไม่เสพกิเลสนั้นมีอยู่ นะนี่แหละเสพกิเลสนี่เสพสุขลวงนี่แหละสุขที่แป๊บเดียวก็หมด ไม่กี่นาทีหรอกสิบนาทีบวกลบหายเชื่อสิเคยไหมเคยได้ดั่งใจหมายไหม ฮะ อยู่นานไหม ไม่นานหรอกเนาะ แวบเดียวเท่านั้นแหละสิบนาทีบวกลบนี่หายแล้ว นะไปดูได้เลยสิบนาทีบวกลบนี่หายแล้วไม่เหลือหรอก ไม่เหลือหรอก นะแป๊บเดียวหายไปเลย อยู่ไม่จริง เนี่ยเด็กๆเขาเล่าให้ฟังวันก่อนโอ้นะครับไปเล่าให้ฟังตอนไปทำงานนี่แหละ นะเด็กนักเรียนวิชารามเขาเล่าให้ฟัง นะเขาก็เล่าว่าเขาอยากกินมาม่ามากนะ มาม่ายำยำไวๆพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทั้งหลายนั่นแหละนะเขาก็บอกโอ้อยากกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป นะเขาก็เอามาต้มกินนะหนึ่งซองนะใส่ผักเยอะๆนะกะหล่ำปลีเป็นหัวว่างั้นนะใส่ไปเยอะๆปรุงตามที่เขาชอบนะโอ้ยเขาเคยกินแต่บอกสมัยก่อนเนี่ยก่อนก่อนหน้านี้นี่เขาบอกโอ้ นะกินกันเป็นสิบสิบซองเลยว่างั้นนะเดี๋ยวนี้เขาก็ลดละมาเหลือซองหนึ่งเอา สามคนมันกินซองหนึ่งว่างั้น <laughs> แต่ก่อนเนี่ยโอ้ย น่าเขมือบ สวาปาม นะ แต่ก่อนเนี่ยโห กินไปเป็นสิบสิบซองเลยทีนี้เขาก็ บอกเออสามคนกินซองหนึ่งเอาเขาก็รู้มันไม่ดีไงมันมันมีโทษมีภัยมัน อ่าก็ได้ฟังทฤษฎีใช่ไหมจากครูบาอาจารย์จากผู้หลักผู้ใหญ่ครูรู้นะผู้รู้บอกมันเป็นโทษเป็นภัยนะมันก่อโรคก่อภัยนะอย่าไปกินเยอะนะ ลดละเลิกได้ดีนะอย่างนี้เป็นต้นนะก็อย่างเงี้ย นะเขาก็เลยลดละไปเอาเหลือหนึ่งซองนะ นะเขาก็คุยกันกับครูรุและนะนะพูดคุยกันพากันปฏิบัติให้ถูกตรงเอาจะกินก็ได้เคี้ยวให้นานๆนะ เคี้ยวให้นานๆเคี้ยวสักคำหนึ่งนี่ก็เคี้ยวสักห้าสิบครั้งแล้วค่อยกลืน เขาก็เคี้ยวไปเขาเล่าให้ฟังนะเวลาเคี้ยวนี่จะจะก้มหน้าก็ไม่ได้นะเดี๋ยวมันจะออก ต้องแงน จะได้ไม่ไหลออก <laughs> เขาก็ช่างเล่ารายละเอียดดีจัง <laughs> เก็บรายละเอียด <laughs> เงยๆหน่อยอะไรเงี้ยก่อนหน้านั้นก็ไปกินส้มไปกินตำแตงก่อนนะตำแตงเผ็ดๆแซ่บๆของเขาปรุงมันก็เผ็ดเนาะ แล้วก็มากินบะหมี่นี่อีกโอ้โหมันก็เผ็ดเข้าไปอีกโอ้ยข่าวนี้นะ แรกๆมันก็อร่อยดีเหมือนกันนะแรกๆก็อร่อยดี นะรสชาติมันก็อร่อยดีนะพอเคี้ยวไปเคี้ยวไปเอ๊ะความอร่อยมันหายไปนะเอ๊ะความอร่อยมันหายไปไหนมันมันมันไม่อยู่นะ เขาแรกๆเขาอยากกลืนเร็วๆไงมันรู้สึกอร่อยไงอยากกลืนอยากกลืนไงแต่ว่าอ้าวได้ตั้งศีลไว้แล้วว่าจะต้องเคี้ยวห้าสิบครั้งก็เคี้ยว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 ไปเคี้ยวไปเคี้ยวมามันก็สุขลวงมันก็หายไปสิเพราะมันไม่เที่ยงนะ เคี้ยวเคี้ยวตั้งนานแต่สุขลวงมันหายไปมันไม่เที่ยง ไอ้ที่ว่าอร่อยอร่อยเอ้ามันหายไปไหนมันเหลือแต่ทุกข์จริงไอ้เนี่ยมันเหลือแต่เผ็ดร้อนเผ็ดร้อนร้อนแทงหูแทงตาแทงจมูก <laughs> มันก็เหลือแต่ทุกข์จริงเท่านั้นแหละเหลือแต่ความจริงตามความเป็นจริงเท่านั้น ว่ามันเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษ ถ้ามันเป็นโทษมันก็ทรมานถ้าเป็นประโยชน์มันก็สบายมันก็สดชื่น นะถ้ามันเป็นประโยชน์มันก็จะเออรู้สึกดีรู้สึกสบายดีรู้สึกมีชีวิตชีวารู้สึกสบายดีถ้ามันเป็นโทษมันก็ทรมานโอ้โห เขาบอกกินได้สองคำ เออทุกทีกินสิบซองคราวนี้กินได้สองคำหมดสภาพไปกินต่อไม่ไหว <laughs> เลยอาหารที่ดีที่สุดคืออ่าข้าวพร้อมกับในครัวนั่นแหละนะ อาหารสุขภาพมันแหละดีที่สุดเลยกินแล้วรสดีกว่า เขารู้ก็ให้เขาเปรียบเทียบอีกนะเออลองกินสิเนี่ยกินบะหมี่อย่างเงี้ยนะ นี่แหละกินอย่างเงี้ยเคี้ยวนานๆเงี้ยกับกินให้เคี้ยวนานๆเหมือนกันนี่แหละ เคี้ยวไปดูว่ามันจะเป็นยังไงอะไรมันจะสบายไม่สบาย ระหว่างกินข้าวกับผักเนี่ย กินข้าวกับผักเลยเคี้ยวนานๆกับ กินข้าวกับบะหมี่นี่แหละนะ อะไรมันมันสบายกว่ากันอะไรมันดีกว่ากันมันสบายกว่ากันมันรสดีกว่ากัน เขาก็บอกกินข้าวกับผักนะมันรสดีกว่ามันสบายกว่าเห็นไหม อาจารย์ว่าดีมากเลยนะนี่เขาเริ่มรู้ความจริงตามความเป็นจริง นี่แหละมีญาณ มีญาณรู้ความจริงตามความเป็นจริงแล้วเริ่มเห็นแล้วว่าสุขลวงก็มีจริง สุขลวงเนี่ยมันมีจริงแต่มันก็ไม่จริงเพราะมันเป็นสุขลวงแวบหนึ่งแล้วมันก็หมดไป นี่แหละที่พระเจ้าเกิดตรัสว่ามันเกิดจากสังขารปรุงแต่งเราปรุงแต่งขึ้นมาเองว่าโอ้ยถ้าได้อันนี้จะเป็นสุขได้สัมผัสอันนี้มันจะรู้สึกเป็นสุขถ้าไม่ได้มันจะเป็นทุกข์ เราปรุงแต่งขึ้นมาเองสัมผัสแล้วก็ปรุงแต่งมันขึ้นมาคิดขึ้นมาเองเองปรุงขึ้นมาเองคิดขึ้นมาเองแท้จริงมันไม่มีหรอก แต่คิดขึ้นมาหลอกลวงตัวเอง ว่ามันโอ้โหสุขยอดเยี่ยมที่สุดที่ไหนได้สุขยอดแย่แวบเดียวแล้วก็หมด หมดนะหมดเรามาหลอกให้เรากินสิ่งที่เป็นพิษด้วย โอ้โหหลงว่าสิ่งที่เป็นพิษนั้นเป็นประโยชน์ ที่ไหนได้มันเป็นโทษแวบเดียวก็หมด แวบเดียวก็หมดจากนั้นเป็นไงอ่ะมันก็โอ้โหมันก็เป็นทุกข์สิ ถ้าเราหลงว่ามันเป็นสุขก็กลัวจะไม่ได้มาได้มาก็กลัวจะหมดไปใจก็เป็นทุกข์กลัวกังวลระแวงหวั่นไหว นะไม่ได้ก็โอ้โหอึดอัดฟุ้งซ่านนะหดหู่ซึมเศร้ามันก็ กลัวกังวลระแวงหวั่นไหวไม่โปร่งไม่โล่งไม่สบายไม่แช่มชื่นจิตมันก็เป็นทุกข์ เนี่ยเสียพลังไปสร้างทุกข์เสียพลังไปดันทุกข์ออกโอ้โหป่วยได้ทุกโรคเลยทีเนี้ยเป็นโรคได้ทุกโรคเลย นะเสียพลังด้วยดันร่างดันทุกข์ออกดันร่างกายพังหมดเป็นโรคได้ทุกโรคหรือไปเสพสิ่งที่เป็นพิษเข้าไปอีกยิ่งแย่เข้าไปอีกเป็นโรคเข้าไปอีก นะ อย่างนี้เป็นต้นนะ มันก็แย่เข้าไปอีกเลย จากฤทธิ์ นะด้านจิต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกเกินร้อยที่ทำร้ายตัวเองก็ไปบวกวัตถุ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นโรค ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีนี้ นะก็ทำความดีได้น้อยแล้วเจ็บป่วยมาทำความดีได้น้อยอ่าแล้วเป็นไงอ่ะทีนี้ทำความดีได้น้อยมันก็กุศลน้อย ก็ใช้กุศลตัวเองไปก็หมดไปวิบากก็ซัดเอาสินะแย่หนักเข้าไปอีกก็ทุกข์หนักเข้าไปอีกเลย แล้วเป็นไงต่อเราทีนี้อยากอะไรได้อะไรมากๆก็ทำไม่ดีได้ทุกเรื่องอีกโอ้ยตายเลย นะแต่เป็นเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามตาม สัจจะสนิทานสูตรอีก สัจจะที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ว่าเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามด้วยเป็นวิบากร้ายต่อตนเองและผู้อื่นชั่วกับชั่วกันเลย เรื่องร้ายๆเข้ามาก็ไม่อยากได้เรื่องร้ายอีกอยากได้เรื่องดีอีกเอาเข้าไป นะก็ติดสุขลวงในดีอีกโอ้โหได้ดีสมใจ จะสุขใจชอบใจไม่ได้ตามที่อยากจะทุกข์ใจไม่ชอบใจอีกโอ้โหทุกข์ซ้อนเข้าไปอีกทุกข์ซ้อนทุกข์ซ้อนทุกข์ซ้อนทุกข์อย่างนั้นนะ แล้วก็ทำเหตุแห่งทุกข์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย โอ้ทรมานจริงๆนะ ทรมานอยู่อย่างนี้แหละเหมือน นะที่พระเจ้าตรัสในอาหารสี่นั่นแหละนะ นะอะไรนะ ปุตตะมังสะสูตรละ อาหารสี่นะ นะปุตตะมังสะสูตร นะใช่นะปุตตะมังสะสูตรนะ นั่นแหละโอ้โหปุตตะมังสะสูตรก็ โอ้นะอยากพ้นทุกข์นะแต่ก็ทำทุกข์อยู่งั้นนะ นะ รักลูกนะเดินทาง สามีภรรยาเดินทาง ลูกนะเดินทางกันดาร ไปในที่กันดารข้าม ทะเลทรายไปในที่กันดารจะไปให้มันพ้นทุกข์จะออกจากที่กันดาร รักลูกมากแต่ก็ฆ่าลูกกินแล้วก็บอกลูกไปไหนลูกไปไหนเมา คืออยากพ้นทุกข์อ่ะแต่ก็ทำแต่ทุกข์อ่ะ อยากได้ความสุขอยากได้ความผาสุกแต่ก็ทำแต่ทุกข์ทำแต่ทุกข์มันเมามันงงมันเมา มันไม่ไม่มีทางออกเพราะไม่ได้พบสัตบุรุษไม่ได้ฟังสัจธรรมงงก็เมาอย่างนั้นนะ น่ะอย่างนี้เป็นต้น น่ะ เจอผัสสะมาก็เหมือนวัวสลังหวะมันโอ้โหอะไรก็สยองไปหมดเลย เจออะไรก็แสบไปหมดแสบเผ็ดไปหมด เพราะวัวไม่มีหนัง วัวไม่มีหนังก็แสบเผ็ดไปหมดเลย น่ะ อย่างเงี้ยเจตนาที่มันผิด เจตนาอยากจะพ้นทุกข์แต่วิ่งลงนรกเหมือนคนมีกำลังมากๆสองคนจับเราลากลงนรกเลยทั้งๆที่จริงๆเนี่ยเขาจริงใจนะเขาจะพาเราเอ่อไปสวรรค์นะแต่ว่าเขา เขาจริงใจนะเขาผิดทางนะลากลงนรกเลยคนมีกำลังลากลงนรกเลยโอ้เราต้านกันไม่ได้ ต้านกันไม่ได้ต้านสุขลวงมันจะต้านได้ไงใช่ไหม ต้านสุขลวงนะต้านไม่ได้โอ้นะสุขลวงอยากเอาสุขลวงอยากเอาสุขลวงนะมันจะอยากเอาสุขอยากเอาสุขมันจะ ได้ไหมล่ะมันก็ต้านไม่ได้เห็นสุขมันก็ไปตามเลยโอ้โอ้ โอ้โหมีกำลังมากเลยสุขลวง อ่าไหลไปตามกิเลสสิสุขลวงน่ะก็จริงใจนะกะว่าจะให้สุขจริงกับเรานั่นน่ะเขานึกว่าสุขจริงไงโอ้บางต้านไม่มีกำลังต้านหรอกบุรุษผู้มีกำลังแรงสองคนเลยจับ ลงนรกเลย แท้ที่จริงเขาจะช่วยจะช่วยให้ขึ้นสวรรค์ เขานึกมันเป็นสวรรค์ลากเต็มที่เลยคือสุขาลิกะ ลากลงนรก โอ้โหตกนรกเลยสุขลวงทุกข์จริงนะ นั่นน่ะ มันเป็นอย่างนั้นน่ะ เนี่ย โอ้เรามีกำลังจริงนะยิ่งถ้าติดดีเนี่ยยิ่งมีกำลังมากเลยนะ ติดดีนี่โอ้ยยิ่งก็ติดชั่วอีกนะติดดีนี่ยิ่งก็ติดชั่วอีก อย่างเด็กๆเขาเล่าให้ฟังนักเรียนวิชารามไปติดชั่วนั่น ไปติดชั่วติด สุขลวงในชั่ว นะอันนั้นสุขาลิกะในชั่วในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในสิ่งเป็นพิษเป็นโทษเป็นภัยรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่เป็นโทษเป็นภัยขนาดนั้นน่ะนั่นแหละวิธีออกก็อย่างเงี้ยต้องพิจารณาไตรลักษณ์อย่างเงี้ย ให้รู้ความจริงตามความเป็นจริง นะว่ามันไม่เที่ยงยังไงมันเป็นทุกข์ยังไงเคี้ยวนานๆนั่นแหละเคี้ยวนานๆแล้วจะเห็นความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์โอ้แล้วก็มันไม่ใช่ตัวเราของเรามันไม่ใช่เราสุขนี่ก็สุขไม่มีอ่ะ เออไม่ใช่เราสุขเนี่ยเออเมื่อสุขไม่มีก็เอ้าเราไม่ได้อยากเราก็ไม่ได้ทุกข์นี่เออพอเราหมดอยากเราก็ไม่ได้ทุกข์เพราะอยากนี่เราไม่ได้สุขเพราะได้เสพเราไม่ได้ทุกข์เพราะไม่ได้เสพ โอ้มันไม่เห็นจะสุขตรงไหนเลยกินได้สองคำเลยเลิกอยากเลยเห็นไหม ก็ไม่ทุกข์เพราะอยากแล้วก็ไม่อยากแล้วเห็นไหมเราไม่ได้สุขเพราะได้เสพเราไม่ได้ทุกข์เพราะไม่ได้เสพเห็นไหม ก็พ้นทุกข์ไปเป็นลำดับลำดับอย่างนั้นน่ะดีรู้ความจริงตามความเป็นจริงเลยว่ามันเป็นโทษมันไม่ได้เป็นประโยชน์เห็นไหมล่ะก็พ้นทุกข์ออกมา ไม่ติดในชั่วอันนี้เรียกว่าติดในชั่ว รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่เป็นภัยพฤติกรรมที่เดือดร้อนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นชัดเจนนะอันนี้นะติดชั่ว นี่ติดดีนี่สิมันโอ้โหนะติดดีนี่มัน หนักยิ่งกว่าอีกก็ชั่วมันน่าลดละเลิกใช่ไหม สิ่งชั่วสิ่ง เลวร้ายสิ่งเดือดร้อนสิ่งเบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นเนี่ยมันน่าทิ้งน่าลดละเลิกก็ยังไปติดอยู่ได้มันก็ควรเลิกใช่ไหมลดละเลิกได้มันก็พ้นทุกข์จากชั่วขึ้นมาก็มันต้องมาอาศัยดีนี่แหละมาติดดีนี่แหละมาชอบดีมา ชอบสุขในดีนี่แหละสุขลวงในดีเนี่ยสุขลิกะในดีนี่แหละกามทั้งหลายนี่กามในชั่วกามในดีนะติดดีก็นี่แหละโอ้โห อันนี้เนี่ย น่าติดยิ่งกว่าชั่วอีกเนาะก็ดีแต่ดีอะเนาะดีมันน่าอาศัยน่าติดยิ่งกว่าชั่วอีกเนาะน่าติดกว่าไหม น่าติดกว่าน่าติดดีนี่มันน่าติดกว่านะ มาติดดีเข้าไปนี่สิมันโอ้โห นะ มันแน่นกว่าลึกกว่าหวานหอมกว่าเยอะเลยเนาะดีก็เป็นสิ่งที่น่าอาศัยน่าได้น่าเป็นน่ามีเนาะ มันน่าติดนะ <laughs> ว่าติดดีแต่ติดดีแล้วทุกข์ไหมล่ะ ฮะทุกข์ไหม ทุกข์นะติดดีก็ทุกข์นะไม่ใช่ไม่ทุกข์นะใช่ไหมทุกข์ตอนไหนอ่ะ ตอนไม่ได้ดังใจหมายนั่นแหละมันทุกข์ตอนนั้นน่ะ ตอนไม่ได้ดีดังใจหมายนี่แหละมันทุกข์โอ้โห โอ้โหทุกข์สุดทุกข์เลยถ้าได้ดีดังใจหมายโอ้ยสุขหวานหอมนะ หวานหอมโอ้ยน่าได้ตลอดตอนไม่ได้ดีดังใจหมายยังไงโอ้โห ทุกข์แทบตายเนี่ย มันจะทุกข์มากตอนไม่ได้ดังใจหมายนี่แหละ นี่แหละติดดีเพราะฉะนั้นจะเรียนรู้ว่าเราติดดีแล้วก็มาดูตอนไม่ได้ดังใจหมายนั่นแหละ นะจริงๆก็เนี่ยมีผัสสะมากระทบทำงานร่วมกับหมู่มิตรดีไปนี่แหละเดี๋ยวมันจะไม่ได้ดีดังใจหมายเองนะ เดี๋ยวจะไม่ได้ดีดังใจหมายเอง นะไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวก็จะไม่ได้ดีดังใจหมาย นะ ทำงานไปเถอะทำกิจกรรมการงานที่ดีงามไปเดี๋ยวมันจะไม่ได้ดีดังใจหมายเองไม่ต้องห่วงหรอก <laughs> เดี๋ยวมันก็ทุกข์ นะ ทุกข์ออกมาเนี่ยเราจะได้รู้อุ้ยเรายังเหลือทุกข์อยู่นี่เรายังเหลือทุกข์อยู่เนี่ย นี่แหละพระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกข์อริยสัจก็คือทุกข์ที่ไม่ได้ดังใจหมาย น่าเป็นทุกข์อริยสัจ นะนี่เราเป็นทุกข์อริยสัจที่เราต้องกำจัด ทุกข์ที่ทุกข์ที่สุดในโลกทุกข์ที่แรงที่สุดในโลก มันไม่ได้ดีดังใจหมาย นะเราก็กำจัดไป นะ